ครับสวัสดีครับ ตามที่คอกนี้จะรัดก่อน พวกนะครับ รัดก่อนคอกอื่น ตอนนี้ลูกน้ำก็ว่าย น้ำแข็งแรงดีละนี่นิ้วจิ้มนี่ แข็งแรงละนี่แข็งแรงละ กระแตเวียนแข็งแรงดี จากนั้นจะเอาไปเทละแต่ครับ ลูกปลามันออกหวอดไวมากเลยอะ ดูดิเต็มหมดเลยนี่ Marble Dot Marble Dot Marble Dot ลูกปลาก็ออกหวอดนะกระแตเวียนอยู่อันนี้ เอาออกตักแม่ปลาออกนะครับ แล้วอันนี้ของอาจารย์ใต้ต้นขนุน ผมคิดว่ามัน <laughs> ตอนแรกผมไม่เห็นไข่ นึกว่ามัน ยังไม่ติดผมเลยไม่เอาตัวเมียออกเดี๋ยวต้อง ตักเอาตัวเมียออกก่อนครับ ตัวเมียยังสภาพสมบูรณ์ดีเลยครับ อันนี้อ่ะนี่ก็กำลังจะออกบ่อแล้วครับ ปลาเพิ่งไม่กี่วันเองเห็นไหม ต้องรอมาแข็งแรงจะไปเทต่อ อันนี้ก็ออกบอร์ดแล้ว เต็มเลย
อันนี้ อยู่ละ
เนี่ย
อันนี้ต้องเอาเมียออก
อันนี้ยังเนาะ อันนี้ไล่มันไล่กัดกันนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า คงไม่ได้แล้วมั้งเดี๋ยว ปุยตักตัวเมียออกเลยปุยตักตัวเมียนี่เลย อันนี้ก็ได้ขายละแต่ได้น้อยครับ มา ตักตัวเมียออกเลยมาตักก็ได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงครับชุบ อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยว มา อันนี้น้ำผมพักไว้ประมาณ1 คืนนะครับแต่น้ำประปาบ้านผมไม่เป็นไรนะครับไม่มีคลอรีนไม่มีเพราะน้ำประปาดิบมาจากน้ำบาดาลแล้วแบบค่อนข้างสะอาด อันนี้เราก็จะมาปรับสภาพน้ำปรับอุณหภูมิก่อนนะครับ เอากระดาษนี้กระดาษข้างนี้ นั่นแหละ กระดาษ นะครับ ทิ้งไว้สัก15 นาที แล้วค่อยกลับมาเท นะครับจากที่ปรับอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วอุณหภูมิข้างนอกข้างใน เท่ากันแล้วนี่จุ่มดู โอเคโอเคโอเคเบบีอ่ะ อึ๊บ เอาเปลือก ครับ คว่ำปากลง คว่ำปากลง แล้วก็ดึงก้นขึ้น วาด น้ำล้างน้ำล้างน้ำล้าง นี่ เรียบร้อย ฟางใส่ฟางใส่ ฟางใส่เพื่อ ประโยชน์คืออะไรคือ ให้ลูกปลาเกาะนะครับ ลูกปลาที่ออกวอร์ดก็ยังมีบ้างที่ ว่ายน้ำยังไม่แข็งแรง แต่มันไม่จมน้ำตายหรอกครับ แต่ และอีกอย่างหนึ่งคือ ไรแดงกินฟาง แล้วก็เกิดพารามิเซียมนะครับ จะไม่เกิดพารามิเซียม อ่ะพอละเยอะไป ครับ เห็นไหม เดี๋ยวมัน จากนั้นสักพักเดี๋ยวมันก็ก่อวอร์ด ก่อวอร์ดเพื่อนำลูกปลาที่ว่ายน้ำไม่แข็งแรงใส่จับใส่วอร์ด ลูกปลาไม่ไหนนี่ลูกปลา ครับผม คลิปนี้ก็ มีข้อเสนอแนะหรือว่า พูดคุยจะพูดคุยอะไร คอมเมนต์กันมาได้นะครับ และฝากติดตาม All New Better Team ด้วยนะครับ และธนนท์ แสนราช ครับ สวัสดีครับ